ได้เกิดวิวาทะกันในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เมื่อมีการตั้งกระทู้ถามสด ของนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ ของพรรคประชาชน ได้ถามนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหม กรณีคดีตากใบ ที่จะ หมดอายุความในวันที่ 25 ตุลาคม 2567 นี้ครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทย และก็มีนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ได้สร้างบาดแผลและก็ความเจ็บปวด และความรู้สึก ที่อคติต่อรัฐไทย ของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ จากกรณีการ ปราบปรามการชุมนุม ก่อเกิดการจราจร ที่หน้า สถานี ตำรวจภูธรตากใบ จนมีผู้เสียชีวิตจำนวน 85 ศพ แม้ว่าจะได้รับการเยียวยา ในยุคของรัฐบาล คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปแล้ว ได้ ศพละ 7.5 ล้าน แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บก็ได้รับการเยียวยา รายละ 500,000 บาท แต่ว่าการเยียวยาด้วยเงินทองก็ไม่สามารถที่จะ ลบรอยบาดแผลและก็ความรู้สึกของประชาชน ที่มีต่อรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยได้ ตั้งแต่รัฐบาลคุณทักษิณ มาจนถึงรัฐบาลนอมินี คือรัฐบาลสมัครสุนทรเวช รัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรรัฐบาล เศรษฐาทวีสินจนถึงรัฐบาลของแพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณทักษิณ ยิ่งสร้างความเครียดแค้นให้กับ ประชาชนผู้ถูกกระทำ จากรัฐบาลเพื่อไทยมากยิ่งขึ้น ในยุคของ รัฐบาลของคุณแพทองธารซึ่งเป็นลูกสาวของคุณทักษิณ ต้นเหตุ ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาด สร้างไฟใต้ให้ลุกโชนขึ้นมา เป็นเวลา 20 ปี สิ้นงบประมาณไปประมาณนับแสนล้าน แต่ว่าก็ยังไม่มี วี่แววหรือช่องทาง ว่าสถานการณ์แก้ปัญหาไฟใต้ จะดีขึ้น การที่นายรังสิมันต์โรม ได้ตั้งกระทู้ถามในวันนี้ ความจริงแล้วก็ควรจะตั้งกระทู้ถามนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี แต่เมื่อ นางสาวแพทองธารเดินทางไปประชุม ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ก็ได้มอบให้กับ คุณภูมิธรรมในฐานะรองนายกรัฐมนตรีความฝ่ายความมั่นคงมาตอบ ที่บอกว่าคุณแพทองธารควรจะมาตอบเอง เพราะเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคของรัฐบาลทักษิณของนายทักษิณผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นลูก ที่รับมรดกบาปนี้ก็จะต้องมารับผิดชอบแทน เพราะว่าเมื่อพ่อเป็นผู้ ผูก ลูกก็จะต้องเป็นผู้แก้ ก็รอดูว่ารัฐบาล ของคุณแพทองธารลูกสาว ของคุณทักษิณ ผู้ก่อให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะแก้ปัญหา ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้อย่างไรต่อไปครับ